วันนี้อากาศดีเลยนะคะ แดดไม่แรง แดดไม่แรง บรรยากาศสบายสบาย จะพามาดูอะไรนะคะ เป็นสินค้าขายดีตอนนี้เลยนะคะ ก็คือ เอ่อ สมุนไพร ที่สามารถเอามาทำเป็นอาหารได้นะคะ นั่นก็คือ ต้นกระชายค่ะ ต้นกระชายเนี้ยนะคะ สังเกตเวลาหน้าหนาวเขาจะไม่ออกใบออกยอดนะคะ เหมือนมันตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้นมันจะแห้งไปเลย แล้วมันจะมาออกแตกยอดออกอีกทีนึงเนี่ย ก็อีกตอนหน้าฝนนี่แหละค่ะ ปลูกไว้ติดบ้านนะคะ ต้านโควิด แล้วก็ เอาไว้กิน เอาไว้ คั้น ดื่มน้ำ หรือว่าทำขนมจีน ทำแกงเผ็ด ได้หลายอย่างนะคะ มีประโยชน์ เลยวันนี้เลยมารีวิว ต้นกระชายให้ดูค่ะ นี่ขนาดว่าบางต้นนี้ไม่น่าจะขึ้นก็ขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ หัว ต้านโควิดได้นะคะ ปลูกติดบ้านกันไว้นะคะ